เอา คลิปนี้พามาเบิ่งถักจูงนางเลยพี่น้อง ถักจูงนางเฮาสิถักแปดขา ถักแปดขา เฮาเริ่มต้นมาได้สองแล้ว เริ่มต้นก็นับจากเนี่ย นับจากมุมนี่ละมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮาก็มาถักใส่เส้นที่สี่ อันนี้เฮาก็มานับจากนี้ไปคือกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นับจากนี้ไปก็เส้นที่สี่ มันสิเหลืออยู่ทางกลางประมาณหกเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บัดนี้เฮาก็มาเริ่มต้น เฮานับทางนี้มาคือกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือเป็นวิธีแบ่ง วิธีแบ่ง บัดนี้เฮาเริ่มต้นก็สอดขึ้นมาเลย แล้วก็สอดลงไป เฮาสิมัดปมทางในไว้เด้อพี่น้อง มัดให้มันเป็นปมบ่วงฮูดไว้ นี่ก็ฮูดเข้าไป ฮูดลงไป อันนี้มันตอกซั่ง 14 เส้น เวลาเฮาแบ่งมันก็สิลงตัวพอดี เฮานับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮาก็ไปเฮ็ดเส้นที่สี่ บัดนี้มันสิเหลือทางกลางอยู่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็สิช่องท่อกันพอดี เริ่ม เฮาก็มาเริ่ม เริ่มก็ แล้วก็สอดขึ้นมาเลย สอดขึ้น สอดขึ้นมา สอดขึ้นมาปุ๊บ บัดนี้เฮาก็ข้ามมา ข้ามลายมา แต่ว่าเสลียงจักหน่อย เสลียงปุ๊บ ข้ามลายมา นี่ เฮาขึ้นช่องนี้ แต่ว่าเฮามาลงช่องนี้ เสลียงกัน แล้วก็เวลาขึ้นบัดนี้ ขึ้นเฮาก็สิมาขึ้นช่องนี่ ชึก บัดนี้ก็สลับมาลงฝ่ายนี้ บัดนี้สลับมาลงฝ่ายนี้ เริ่มแรกเลยนะพี่น้อง สลับมาลงฝ่ายนี้แล้วก็ขึ้นตรงข้ามกันนี่อีก ชึก เฮ็ดให้มันเป็นกากบาทอยู่นี่ซะก่อน กากบาท บัดนี้เฮาก็ข้ามมาลงเทิงพี้บัดนี้ มาลงช่องเทิง ปึ๊บ ลงนี่ ลงนี่แล้วก็มาขึ้นต่อกันนี่พี่น้อง ลงฮูนี่มาขึ้นฮูนี่ แถวเดียวกัน แต่ว่าคนละข้างตอกส้าง นี่ดึง แล้วก็เฮาก็มาลงพี้บัดนี้ ลงหม่องเก่า ลงหม่องเฮาเริ่มต้นทีแรก จึ๊ก มันสิเป็นประมาณนี้ มันสิเป็นประมาณนี้ บัดนี้วิธีขึ้นบัดนี้ ขึ้นนี่เฮาต้องขึ้นมาขั้นตอนหนึ่ง ขั้นหนึ่ง ปึ๊บ ขึ้นนี่เฮาสิมาขึ้นช่องนี้พี้เด้บัดนี้ เฮาเริ่มช่องนี้ แต่ว่าบัดนี้เฮาหยับขึ้นมาขึ้นช่องนี้ ปึ๊บ เฮาหยับขึ้นมาขึ้นช่องนี้ แล้วเฮาก็มาลงช่องถัดมานี่ ข้ามขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง ขึ้นมานี่ ลงมานี่ปั๊บ ลงมานี่ปั๊บ ลงช่องนี้ มาขึ้นช่องข้างกันนี้ จึ๊บ จึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาลงพี้คือเก่าเลย มาลงแถวนี้พี้ ปึ๊บ จึ๊บ มันสิเป็นกากบาทกันอยู่นี่ มันสิเป็นกากบาทกันอยู่นี่ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ กากบาทกันอยู่นี่ บัดทีนี้ขึ้นไสบัดนี้ ขึ้นนี่เฮาก็ถัดขึ้นมาช่องเทิงนี่ช่องหนึ่ง ขึ้นมาช่องนี้พี่น้อง เฮาลงแถวนี้ แต่ว่าขึ้นนี่เฮามาขึ้นพี้บัดนี้ เพราะว่าเฮาสิก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ขึ้นนี้ แล้วเฮาก็มาลงพี้ ลงนี้ ลงนี้แล้วเฮาก็มาขึ้นนี้ ลงช่องนี้มาขึ้นช่องนี้ <coughs> จึ๊บ แต่บัดนี้เฮาก็ขึ้นมาลงหม่องพี้บัดนี้ <coughs> จึ๊บ ออกมามันจะเป็นกากบาทอยู่จั่งซี้ กากบาทอยู่นี่ แล้วบัดนี้ก็มาขึ้นช่องนี้บัดนี้ เฮาลงช่องนี้ เฮาลงแถวนี้ เฮาลงแถวนี้ นี่ ตอนลง ลงนี้ แต่ว่าเฮาขยับมาขึ้นแถวกลาง แถวเทิงนี้บัดนี้จั่งซี้ ขึ้นแถวนี้ ขึ้นช่องนี้ กึบ ช่องนี้แล้วเฮาสิก้าวขึ้นเทิงพี้เด้บัดนี้ นี่ ก้าวขึ้นมาช่องเทิงพี้ ก้าวขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง แล้วก็มาขึ้นคู่กันนี้ นี่ จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ มานี่ <coughs> บ่ถืก มาลงพี้ จึ๊บ ข้ามสอง แต่ว่าขึ้นมาขึ้นพี้บัดนี้ นี่ แล้วก็ก้าวขึ้นมาข้ามลงพี้คือเก่า กึบ มาลงนี้ จึ๊ก จึ๊ก ลงพี้ ลงช่องนี้ แต่ว่ามาขึ้นช่องนี้ แต่ว่าเฮาสิก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เฮาก็มาลงนี้ จึ๊ก เฮากอดไปเทื่อละสายเส้น เทื่อละเส้น กึบขึ้นมานี่ เฮียงกันขึ้นมานี่ จึ๊ก นี่ จึ๊ก ดึง ลงนี้บัดนี้ จึ๊บ ข้ามสอง แล้วมาขึ้นช่องถัดขึ้นมานี้บัดนี้ ชึก ตัวนี้ลงขึ้นนี้ ลงนี้ ข้ามสองเด้อพี่น้อง ข้ามตัวนี้ ตัวนี้ แต่ว่าบัดนี้ทางในนี่สิข้ามหนึ่ง นี่ขึ้นมาช่องกลางนี้บัดนี้ แล้วก็ข้ามมาลงพี้คือเก่า นี่ ชึบขึ้นมานี้ บ่ยาก ชึก มานี้ ชึก ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมันงงๆ หั่นกะ <laughs> พี่น้องต้องเฮ็ดไปนำ คันพี่น้อง ยามพี่น้องอันนั้นกะ พี่น้องเฮ็ด อัน พี่น้องสานกะเบิ่งคลิปไปนำ จึก จึก อันนี้ถักจูงนาง เอิ้นถักจูงนาง ถักกันตูดนี่ล่ะ <coughs> จึก จึก ถักอันนี้เพื่อว่าบ่ให้ไม้ตอกเฮานี่ นี่เฮาสานห่างเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง บ่ให้มันแล่นขึ้นแล่นลง ให้มันอยู่โต <coughs> มันสิบ่ได้ตูด ขึ้นมานี้ กึบ ช้าๆ ให้เบิ่งก็ได้ ขึ้นมานี้ปั๊บ ลงไสบัดนี้ก็ หนึ่ง สอง นี่ มาลงนี้ จึก เอา แล่นให้เบิ่งเทื่อละอัน จึก ลงนี่ปั๊บ บัดนี้มาขึ้นไสบัดนี้ ขึ้นตัวกลับขึ้นนี่ต้องขึ้นพี้บัดนี้ นี่ ขึ้นตัวนี้ ลงช่องนี้ขึ้นตัวนี้ เพื่อว่า <coughs> เฮาสิก้าวขึ้นมาทางเทิงพี้อีกเด้บัดนี้ นี่ ให้มันข้ามสองตลอด มันก็สิข้ามตัวนี้ ตัวนี้ เฮาสิก้าวขึ้นเทิง จึก สอดขึ้นมานี่ จึก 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 ปึ๊บ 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 จึก จึบ แล้วก็ก้าวขึ้นมาเทื่อละก้าว ก้าวขึ้นเทื่อละขั้นละขั้นมา จึก สอดลงพี้ สอดลงพี้แล้วก็สอดขึ้นนี้ จึกขึ้นมานี่ อันนี้ก็ก้าวขึ้นเทิงพี้ จึกขึ้นมา จึก ลงมานี้ ขึ้นมานี้ จึกขึ้นมานี้ จึ๊ก จึ๊ก ลงฮูเก่าบัดสิจอด บัดสิจอดสิแล้ว บัดสิจอดสิแล้ว เฮาก็ลงฮูเก่านี้ จึ๊ก ขึ้นฮูเก่านี้ มันแล้วฮอดนี่แหละ ก็สิประมาณนี้ อันนี้เฮาก็ถักเลยบัดนี้ แล้วมันสุดแล้ว เฮาก็ถัก จึ๊ก จึ๊ก ตัด ตัด เฮาก็จูดส้น พัดลม <laughs> พัดลมมันพัดแฮง ลมมันบ่อยู่ เฮาก็จูดส้นนี้ จึ๊ก ไปแล้วก็แล้ว <coughs> อันนี้คือถักจูงนาง เฮาก็ถักมาเรื่อยๆ แล้วตัวนี้แล้วก็มาถักต่อมา ต่อมาเรื่อยๆ จนกว่ามันสิครบแปดขา จนกว่ามันสิครบแปดขา อันนี้มันได้สามขา หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ขาที่สี่เฮาก็สิมาถักนี้ เส้นนี้ ขาที่สี่ ขาที่หกก็สิมาถักนี้ เอาจนกว่าสิครบแปดขา นี่ตามที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ <coughs> ถักจูงนาง เอา คันบ่เข้าใจจั่งใด เฮ็ดบ่เป็นตามบ่ทันจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิป เฮาก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งตามที่พี่น้องอยากเบิ่งอยากเห็น สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งถักจูงนาง คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็จะคอยติดตามเบิ่งเอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ